ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของ ผู้บริหารในกระทรวงศึกษาธิการระดับ ศึกษาธิการ ศึกษานิเทศและผู้อำนวยการ ซึ่งเข้า รับการอบรม พัฒนาจิตณ วัดราชภูแก้วอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา มาตอบสืบต่อจากที่ได้ตอบไว้ในวันก่อน ท่านถามว่าแนวความคิดในการกู้ชาติปลดหนี้ IMF ของหลวงตามหาบัว ในวงการพระ รัฐบาลข้าราชการประชาชนนักเรียนสสควรเพิ่มอย่างไร ก็ส่วนหนึ่งก็คง ไปร่วม ทอดพระป่ากู้ชาติกับท่าน ตามกำลังสามารถที่จะกระทำได้ แต่ว่าต้องเข้าใจนะฮะเงินที่ เป็นหนี้เป็นสิน IMF นั้นเป็นพูดถึง แสนล้านดอลลาร์ พูดถึงตั้งเท่าไหร่ล่ะ 4-5 ล้านล้านบาทนะครับ คือไม่ใช่เงินธรรมดา เพราะงั้นถ้าบุคคลภายในชาติแต่ละคน เพิ่มความหมั่นขยันในการทำงานมีความรับผิดชอบในหน้าที่ แล้วก็รู้จักประหยัดอดออม คนที่ดำเนินงานธุรกิจ ก็สามารถผลิตสินค้าคุณภาพส่งออกไปจำหน่าย ต่างประเทศได้มากๆรัฐบาลเองก็มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาอย่างจริงๆจังๆการเมืองนิ่งดี สังคมไม่มีปัญหา ปัญหาเหล่านี้ก็ค่อยๆแก้ไปที่เศรษฐกิจได้ตามลำดับแต่จะพรวดพราดมันคงเป็นไปไม่ได้ เพราะคล้ายๆกับคนล้มกับคนลุกเนี่ยเราจะเห็นว่าตอนล้มเนี่ยมันง่ายกว่าลุก หรือการสร้างกับการทำลาย การสร้างมันจะช้าการทำลายมันจะเร็ว เป็นปัญหาบ้านเมืองที่เราต้องรับผิดชอบร่วมกัน เราก็จะไปโยนกรองให้คนใดคนหนึ่งไม่ได้แต่เวลานี้ก็ยังโยนกรองกันอยู่ ก็แสดงว่านักการเมืองนั้นขาดจิตสำนึกรับผิดชอบ ถึงภารกิจที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน มันไม่ใช่คนใดคนหนึ่งสร้าง มันก็ทุกคนก็ที่จริงก็มีส่วนช่วยกันสร้าง มากบ้างน้อยบ้างแม้แต่ราษฎรเราเองก็เถอะก็มีส่วนช่วยกันสร้าง แต่การกินอยู่หรูหราฟูข้าวฟุ่มเฟือยนิยมของนอกอย่างนี้ก็ช่วยกันสร้างปัญหานะ เพราะมันเป็นปัญหาเศรษฐกิจสังคมการเมือง ผสมผสานกัน มันไม่ใช่เฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่ง วันการจะแก้มันก็ต้องแก้ได้ทั้งสามอย่างจนเกิดเป็นความมั่นคง ทางเศรษฐกิจทางการเมืองทางการทหาร ที่สำคัญอย่างยิ่งคือทางสังคมจิตวิทยา เพราะคนเราตามปกติแล้วมักจะอ่อนไหวไปกับเรื่องเหล่านี้ ข่าวคราวเรื่องราวต่างๆโดยเฉพาะข่าวลือที่จะตื่นเต้นกันมาก มีการถอนเงินกันโครมครามอะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็กระทบกระเทือนอยู่เรื่อย ซึ่ง เป็นเรื่องที่ คนเราจะต้องมีสำนึกร่วมกัน ว่าในท่ามกลางวิกฤตนั้น ต้องอาศัยจิตใจที่เข้มแข็งหนักแน่นมั่นคง พระอาจารย์บัวนั้นท่านจะช่วยได้ยังไงก็ตามแหละมันก็ เป็นการแสดงความมีน้ำใจมีกุศลเจตนาเท่านั้นเอง แต่ว่าจะแก้ปัญหา หนี้สินต่างๆประเทศนั้นเป็นไปไม่ได้หรอกคือจะแก้ได้ทั้งหมด มันก็คงจะใช้เป็นกิจกรรมอื่น แล้วก็เข้าใจว่ายังไงยังไงก็คงไม่ไปถึง 3-4 พันล้านแล้วนะ ก็ได้สัก 1,000-2,000 ล้านก็เยอะแล้ว แต่ว่าพระที่มีวาสนาบารมีทำอย่างนี้ได้มันก็มีไม่มากหรอก เรื่องมันใหญ่ เพราะงั้นคนไทยทุกคนต้องร่วมใจกัน แล้วก็มีความตื่นตัว ที่จะปรับปรุงตัวเองแก้ไขปัญหาต่างๆของตัวเอง ทำอย่างไรจึงจะแก้ปัญหานี้ได้โดยให้คนไทยทุกส่วนมีส่วนช่วยกัน อย่างเป็นระบบจริงจังจะอาศัยธรรมะหมวดใดข้อใดอย่างไร ก็ที่จริงก็ไม่ต้องอะไรนะฮะ คือ เคารพสิทธิของกันและกันเราทำหน้าที่ของตนเองให้ดี มีความสมานสามัคคี ประสานกันส่งเสริมกันสนับสนุนกัน ตามโครงสร้างของหลักสาราณียธรรมที่พระเจ้าทรงแสดงไว้นะฮะ คือแสดงเมตตา ที่พิสูจน์ได้ทางการกระทำทางคำพูดแล้วก็จิตใจ แล้วก็ มีการเสียสละแบ่งปันกัน ทุกคนก็อยู่ในกรอบของกฎหมายขนบธรรมเนียมประเพณีจารีตแบบแผน แล้วก็ปรับความคิดความเห็นของตนให้เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นหลักการอยู่ร่วมกันของคนทุกยุคทุกสมัย ทรงแสดงว่า มันจะเป็นการสร้างความรักความเคารพการสงเคราะห์กันการไม่ทะเลาะกัน แล้วก็สามัคคีก็มีเอกภาพ พอมันเกิดขึ้นมาได้มันก็กลายเป็นความเจริญในด้านต่างๆขึ้นมาเอง ก็ต่อไปถามว่า ตามคำสอนของพระพุทธองค์ว่าไว้ คนทำดีได้ดีคนทำชั่วได้ชั่ว ผู้ใดทำอย่างไรจะได้รับผลอย่างนั้น ใครขอถามว่าผู้ที่ตายไปญาติพี่น้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ เขาจะได้รับหรือไม่เพราะเขาไม่ได้ทำ เขาไม่ใช่พุทธะ แต่ที่จริงก็ทำนะฮะคือการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้นั้นมันที่จริงก็มีจังหวะอยู่3จังหวะ คือหนึ่งญาติพี่น้องต้องทำบุญอย่างใดอย่างหนึ่งมีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา เป็นต้นเนี่ยนะฮะ แล้วก็ ทำเสร็จแล้วก็ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลที่ตนกระทำนั่นเองแก่ญาติพี่น้องที่ตายไปแล้ว ตอนนี้เรียกว่าปฏิทานามัย ญาติพี่น้องที่ตายไปแล้วรับทราบและอนุโมทนาส่วนบุญ ซึ่งก็หมายความว่าบุญของท่านเกิดขึ้นจากการอนุโมทนาบุญ มันขจัดความริษยาออกไปจากจิตใจ เพราะบุญนั่นก็คือการชำระล้างกิเลส แล้วก็มีผลเป็นความสุขเมื่อท่านชำระล้างความริษยาออกไปจากใจได้นะเราเกิดเป็นอนุโมทนาคือมุทิตาขึ้นมาได้ ท่านก็เสวยผลบุญของท่าน เพียงแต่ว่าผลบุญนั้นมันเกิดขึ้นจากการอุทิศแล้วก็ตนเองอนุโมทนามันก็กลายเป็นเงื่อนไข3จังหวะ แต่ว่าในบางกรณีก็อาจจะเป็นกรณีพิเศษ ที่หมายความว่าแม้ญาติพี่น้องจะ ไม่ได้รับทราบและอนุโมทนา มันก็สามารถจะเกิดเป็นรูปของอายุวรรณะสุขภละแก่บุคคลเหล่านั้นได้ อันนี้ไม่ปรากฏในคัมภีร์นะแต่ว่าปรากฏเป็นตัวตนของบุคคล ก็เมื่อพ.ศ. 2505 เนี่ย ที่เกิดวาตภัยที่แหลมตะลุมพุก มีท่านผู้หนึ่งตกไปอยู่ในทะเล ลอยคออยู่ในทะเลถึง7 วัน แล้วไปขึ้นฝั่งที่จังหวัดสงขลา ญาติพี่น้องนึกว่าตายไปแล้วทำบุญอุทิศกุศลส่งไปให้ แต่เมื่อท่านกลับมาถึงบ้านเล่าให้ฟังเนี่ย ปรากฏการณ์ที่แปลกก็คือว่าทุกๆเที่ยงวันเนี่ยท่านมีเรี่ยวแรงขึ้น แล้วไม่รู้สึกว่ามีอะไรมาค้ำจุนอยู่ข้างล่างก็ทำให้ไม่จม มาสอบทานเวลากันไปก็ปรากฏว่า เป็นเวลาที่ญาติพี่น้องทำบุญอุทิศกุศลให้แล้วก็ตอนนั้นพระยถาก็กรวดน้ำพอดี ซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่น่ารับฟังไว้นะแล้วมันก็ไม่ใช่มีรายเดียว มีรายหนึ่งก็มีลักษณะอย่างนี้ แต่ว่าไปติดอยู่ที่ฝั่งเวียดนามนั้นตั้งปีนะฮะกว่าจะกลับมาได้ แล้วมาถึงท่านก็เล่าฟังโดยทำนองเดียวกัน ก็แสดงว่า อานุภาพแห่งบุญนั้นบางทีก็หลั่งไหลไปอภิบาลรักษาทำนองใกล้ๆกับ เราอธิษฐานจิตแผ่เมตตาไปถึงคน แล้วคนเหล่านั้นเกิดหายป่วยเกิดมีความสะดวกสบายอย่างที่เราทำวิธีอธิษฐานจิตกันในด้านประการต่างๆเราจะเห็นว่า ท่านผู้ที่เราอธิษฐานจิตก็ไม่รู้หรอก แต่มันเกิดผลออกมาในลักษณะอย่างนั้น อย่างน้อยก็เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้แก่คนที่ทำความดี คือการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นั้นบางทีเนี่ย ญาติพี่น้องทราบหรือไม่ทราบเราก็ได้ทำนะ ต่อการทำบุญอุทิศกุศลมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับ การสอนหนังสือแก่คนอื่น ความรู้เราเพิ่มขึ้นความรู้ไม่ได้ลด มันไม่เหมือนกับให้สตางค์แก่คนอื่นเรายิ่งให้สตางค์เรายิ่งลด จะให้ความรู้คนอื่นนั้นเรายิ่งให้ความรู้เรายิ่งเพิ่ม หรือเหมือนกับ การเอาไฟมาต่อกันเราต่อเทียนมาต่อกัน ยิ่งต่อยิ่งสว่าง คือแทนที่มันเทียนมันจะหายไปถึงแสงเทียนยิ่งสว่างขึ้น บุญกุศลก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน ก็ต่อไปท่านถามว่าผมได้ไปทำบุญตามวัดต่างๆมากมายได้เห็นพิธีการต่างๆซึ่งแตกต่างกันเช่นการกล่าวคำถวายทานและการ อุทิศส่วนกุศลซึ่งบางหมู่บ้านก็มีคำแปล แบบผิดๆจึงอยากให้มีแบบแผนที่ถูกต้องเป็นแนวปฏิบัติเป็นอันเดียวกัน ส่งไปยังวัดต่างๆหรือเป็นไปได้อยากให้อบรมวิทยาวัจกรและวัดของวัดต่างๆทั่วประเทศ คือหลักแบบศาสนพิธีเนี่ยเราจะเห็นว่า มันเกิดขึ้นจากความเชื่อถือของท้องถิ่นนั้นๆแล้วก็สะสมอบรมสั่งสอนก็ลอกเลียนกันมาตั้งแต่โบราณ เพราะงั้นจะไปปรับให้เหมือนกันทั้งหมดเนี่ยเป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าคนเรานั้นมีอุปาทานว่าถ้าทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนั้นจึงจะเกิดเป็นบุญเป็นกุศลแล้วไปเปลี่ยนรูปแบบวิธีการของท่านก็ไม่ได้ เรื่องนี้ที่จริงก็พยายามจะทำอยู่ ก็พยายามจะเอาแบบของสำนักพระราชวังกับแบบของกรมการศาสนา สำนักวัฒนธรรมอะไรเนี่ยเข้ามาเป็นหลักแต่เอาก็จริงในเหล่านี้ก็ไม่เคยตรงกัน และบางเรื่องมันเหมาะสมสำหรับสถาบันพระมหากษัตริย์ อันไม่ใช่ว่า สามัญชนทั่วไปจะไปทำได้ ตรงนั้น รูปแบบขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆเนี่ยไอ้ผิดๆถูกๆนี่มันไม่มีเกณฑ์อะไรหรอก แต่ว่า ปัญหาว่ากุศลและเจตนาโดยเนื้อหาสาระแล้ว มันเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้หรือไม่แต่ตั้งไว้ก็ใช้ได้ คือแนวตรงนี้เรียกว่าอย่ายึดติดในรูปแบบให้ไป กำหนดเอาที่ เนื้อหา ของสิ่งเหล่านั้น เพราะถ้าแม้เราจะขัดแย้งกันตลอด เพราะแม้แต่ว่าวัดเดียวกันเนี่ย ในเรื่องบางเรื่องก็ศึกษาจำทรงมาไม่เหมือนกัน แล้วก็ต่างคนต่างก็เชื่อในสิ่งเหล่านั้น แต่ในขณะเดียวกันก็ประนีประนอมกันได้เมื่อไปเข้าไปอีกหมู่หนึ่งก็ทำอย่างหนึ่งเราก็ไปได้ นี่คือวิธีการที่อยู่ร่วมกันโดย สร้างสรรค์ แล้วก็ไม่ก่อความขัดแย้งโดยไม่มีความจำเป็นอะไร ก็ต่อไปท่านถามว่า คนเราเมื่อตายแล้วไปไหน ได้ยินแต่ว่ากลับไปเป็นดินน้ำลมไฟเหมือนธาตุทั้งสี่ธาตุทั้งสี่ก็กลับไปสู่ธาตุทั้งสี่นะ แต่ว่า มันมีวิญญาณธาตุ อยู่ด้วย ในวิญญาณธาตุเองนั่นแหละมัน ได้เก็บรวบรวม กิเลสกับกรรมเอาไว้แต่คำว่ากิเลสโปรดเข้าใจนะว่า ในที่นี้หมายถึง ตราบใดที่ยังมีอวิชชาอยู่ตราบนั้นถือว่ายังมีกิเลสเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีกิเลสจริงๆสิ้นเชิงเนี่ยมีเฉพาะพระอรหันต์เท่านั้นเอง พระอรหันต์จึงไม่ต้องมีการเกิดอีกแต่ว่าพระอนาคามี พระสกิทาคามีพระโสดาบันนั้นกิเลสยังไม่หมดก็ต้องเกิดอีก เพราะงั้นท่านจึงใช้คำว่ากิเลสกรรม แล้วก็นำไปสู่ปฏิสนธิวิญญาณกิเลสกรรมนี่แหละ ก็เป็นตัวนำให้บังเกิด ในกำเนิดต่างๆแล้วก็ไปอาศัยไอ้รูปธรรมในปัจจุบัน คือมารดาบิดาร่วมกันมารดามีฤดู แล้วก็เนี่ยเข้าไปถือปฏิสนธิในครรภ์ ในบาลีท่านเรียกว่าคันธโพอุปัฏฐิโตคือว่า เป็นกระบวนการร่วมของ กิเลสกรรมวิญญาณ ก็เข้าถือปฏิสนธิ ในครรภ์ของมารดา ก็ผ่านกาลเวลาก็คลอดออกมาเป็นคนนี่ในกรณีที่เป็น เกิดในครรภ์แต่บางทีก็เกิดในไข่ก็ได้เกิดในของสกปรกก็ได้เกิดอุปปาติกะก็ได้นั่นก็เป็นรายละเอียด แต่ว่าตราบใดที่ยังมีกิเลสอยู่นั้น ตราบนั้นก็ต้องมีการเกิดไปตามสมควรแก่กรรม ที่เขาได้กระทำเอาไว้พระเจ้าทรงแสดงว่า บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายผู้บำเพ็ญบุญทั้งในโลกนี้และในโลกอื่น แล้วก็แสดงว่าบุญ ทั้งบุญทั้งบาปนั่นแหละ แต่พูดในแนวที่พึ่งก็พูดถึงเรื่องบุญ แต่หมายความว่าคน วิถีชีวิตของคนก็เดินไปด้วยบุญและบาป บุญบาปก็คือ ผลที่สืบเนื่องมาจากกิเลส หมายความการกระทำของคนที่มีกิเลสเนี่ยมันก็เป็นบุญก็เป็นบาป แต่ถ้าผู้ทำไม่มีกิเลสก็เรียกเป็นกิริยาคือไม่เป็นทั้งบุญทั้งบาป กรรมเป็นตัวจำแนกแบ่งแยกให้คนเลวและปณีแตกต่างกัน สัตว์โลกก็จะเป็นไปตามกรรม ซึ่งเป็น พุทธศาสนาสุภาษิตที่เราคุ้นเคยแล้วก็ มีการศึกษาจำทรงกันแพร่หลายอยู่แล้ว ต้องฟังทั้งหลาย และการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้โดยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี